ตอนนี้เรือรั่วครับท่านผู้ชม
เครียดเลย
เครียดเลยนะตอนนี้
ไม่ได้ตกปลาเลย
ยังไม่ได้ตกปลากดเลยนะฮะเรือรั่วก่อน ล้อหลังมันลอยครับตอนนี้ สภาพนี่โอ้ตอนนี้ครับท่านผู้ชม ข้างซ้าย มาดูข้างซ้ายกัน นี่ฮะ วันเบิร์ดเกาะกิ่งต้นไม้อยู่โอ้ปลาลาเป็น พันท้ายให้ครับตอนนี้
ประคอง
ประคองท้ายเรือให้
ไม่มีสมอ
เหยื่อก็วันนี้เป็นใช้เป็น ม้าหมู สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสวนนคร Channel หรือที่รู้จักกันในทีมงานเบ็ดตอดนั่นเองนะครับก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเรื่องราวนะครับ ที่ ต้องบอกว่าประสบการณ์นะครับประสบการณ์ ล่าสุดนะครับที่เราไปออกหมายกันกับโอปาลาบแล้วก็ผู้พันเบิร์ตนะครับ ที่ไปตกหนองไปตกปลากดกันนะท่านผู้ชมตกปลากดกันโดยการใช้เรือนะครับก็มีเรื่องราวมากมายที่อยากจะมาเล่าให้ฟังกันนะฮะคือภาพเหตุการณ์วันนั้นก็มีเก็บได้บ้างนะครับเก็บเป็นบางช็อตมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับแต่เสียดายวันนี้ก็ไม่มีผู้พันเบิร์ดแล้วก็โอปาลาบนะครับก็เลยยังไม่ได้มานั่งคุยด้วยกันเดี๋ยววันนี้ผมก็ถือโอกาสเป็นคน พูดเรื่องเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดในวันนั้นที่เราไปเจอกันมาแล้วก็ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับกับการตกปลากดเนี่ย การล่องเรือเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะสำหรับพวกเรานะครับก็แรกๆนะครับขออนุญาตเล่าเรื่องราวเหตุการณ์เลยคือตอนแรกคุยกันไว้ว่าจะไปลองล่องเรือนะครับตกปลากดกันนะครับพอดีเราก็มีเรือยางอยู่ลำนึงแหละท่านผู้ชมคงจะเคยเห็นในคลิปที่เราลงไปล่าสุดไม่ว่าจะไปตกที่เขื่อนศรียัดนะครับทั้งสองรอบนั้นก็เอาเรือยางที่ทางกวางตุ้งนะครับได้ซื้อมาก็ลองไปเทสดูเป็นเรือสำหรับ3ที่นั่งนะท่านผู้ชมเรือสำหรับ3ที่นั่งเป็นเรือยางนะครับซื้อมาราคารู้สึกจะประมาณ 3,500 นะครับก็วางแผนกันไว้อย่างดิบดีแหละจะไปออกหมายนะครับแต่วันนั้นถืออุปสรรคค่อนข้างเยอะมากนะครับก็ครั้งแรกไปลงก็หาหมายไม่ได้ นะครับไปหาหมายไม่ได้ก็ตอนแรกว่าจะไปเจาะหมายกันกับผู้พันเบิร์ด
งานนี้ส่งหน้าที่ให้ผู้พันนะครับ
ตอนนี้ทำการแบกหมายกันนะผู้ชม เพื่อหาร่องเอาเรือลงนะ <laughs> ตอนนี้ เรามาถึงหมายแล้วแต่ว่ายังไม่มีช่องที่จะเอาเรือลงนะเราก็ต้องหาช่องที่ว่า ใกล้ที่สุดใกล้น้ำที่สุดลงได้ง่าย ก็ไปเจอ หมายเดิมที่เราเคยลงแหละแต่ว่าตอนนี้คือหญ้ามันขึ้นปกคลุมเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมก็ลองไปเจาะดู
เลิกเถอะครับ
แต่พอไปเจาะดูแล้วเสร็จปุ๊บ มองลงไปเห็นข้างล่างนะครับท่านผู้ชมคือข้างล่างรกมากเข้าไม่ได้นะครับเราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนใจเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปลองจุดอื่นนะครับก็เลยลองหันไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับเข้าไปอีกลึกเลยแหละเข้าไปในป่ามันนะครับเข้าไปในป่ามันเราขับเข้าไปในป่ามันพอถึงป่ามันเสร็จปุ๊บอ่ะไปดูก็โอเคหมายน่าจะ ลงได้นะครับแต่อุปสรรคที่ตามมาต่อมานั่นก็คือเผอิญน้ำดันขึ้นท่านผู้ชมอาทิตย์นี้น้ำดันขึ้นนะครับจากอาทิตย์ที่แล้วนู่นน้ำลดลงมาเยอะมากนะครับพอมาถึงสัปดาห์นี้น้ำดันประตูน้ำดันปล่อยมานะครับน่าจะเป็นเพราะว่าที่เขื่อนศรียัดเองเนี่ยน่าจะทำน้ำเสร็จทำประตูเสร็จแล้วนะครับก็ปล่อยน้ำออกมาน้ำก็ค่อยๆขึ้นทีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เราก็ไม่ รอช้าท่านผู้ชมผมเองกับผู้พันเบิร์ดแล้วก็โอปาลาบก็รีบเติมลมไอตัวเรือนะ พอจะเติมลมตัวเรือนะครับเจออุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะครับโอปาลาบดันลืมเอาตัว ที่ปั๊มลมไฟฟ้าไปนะครับ มีการเตรียมอุปกรณ์อย่างดีเลยว่าจะเอาตัวพ่วงที่ต่อจากแบตนะครับไปเติมลมไฟฟ้าเราจะได้เหนื่อยน้อยหน่อยนะฮะ แต่ที่ไหนได้โอปาลับดันลืมไว้ที่บ้านไม่ได้เอาไปอีกนะฮะสุดท้ายต้องใช้อะไรครับลมสูบไอตัวสูบอะสูบลมมือนะครับ
จริงๆมีปั๊มลมนะครับ
พอดีโอปาลาลืมเอาตัว ปั่นลมมานะท่านผู้ชม
เอาที่ต่อไฟปลั๊กพ่วง
ก็เลยตอนนี้เหงื่อซดเลยนะผู้พันเบิร์ด <laughs> เจอไป3 ดอกแล้วตอนนี้ <laughs> อันนี้เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมไปล่องตกปลากดกันนะฮะลองดูนะฮะกับตกกุ้งนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับกับเรือยางตัวนี้ของเรานะครับ เรือยางตัวนี้ของเราครับ ตอนจังหวะนั้นนี่ผู้พันเบิร์ดกับโอปาลาบก็น่าจะแบบโอ้โหเสียกำลังไปเยอะหอบกันเลยทีเดียวท่านผู้ชม หอบกันเลยก็ช่วยกันสูบอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็มันมี3ช่องลมอ่ะท่านผู้ชมเรือตัวเนี้ยนะครับมันจะมีช่องตรงกลางนะครับ ช่องตรงกลางที่ระหว่างคนนั่งแล้วก็มีช่องตรงกลางระหว่างเรือขอบด้านนะแล้วก็ริมสุดของเรือนะฮะก็ถือว่าเป็น safety ที่ดีนะครับสมมุติว่ารั่วจุดใดจุดหนึ่งลมก็ยังเหลืออยู่อีก2จุด นอกจากนะครับจะรั่วทั้ง3จุดหรือเรือระเบิดไปเลยอันนี้อาจจะมีโอกาสจมน้ำนะครับ โอเคหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็เติมลมเสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมแล้วทีนี้เตรียมอุปกรณ์ขึ้นเรือท่านผู้ชมเอาเรือลงน้ำละนะครับเตรียมอุปกรณ์ขึ้นเรือเสร็จปุ๊บ เราก็วางแผนกันว่าจะไปจุดไหนก่อนจะขึ้นก่อนหรือลงก่อนเพราะว่าวันนั้นน้ำมันไหลท่านผู้ชมน้ำมันไหลคือถ้าเราขึ้นไปก่อน ก็เราก็จะว่ายเราก็จะพายเรือทวนน้ำนะครับแต่ถ้าเราลงก่อนก็คือ เราก็จะไปตามน้ำก็เลยตัดสินใจขึ้นไปก่อนนะครับขึ้นไปลองดู2หมายมันเป็นหมายกอไผ่
อ่ะไป อ่ะ
เดี๋ยวได้ ขางกอไผ่นี่กัน เนี่ยมันจะมีวังเสียคือยังเขายังวังเสียเขาต้องคอยมาหย่อน มันต้องไปตรงขางวัง อันนี้ภาพผมอาจจะไม่ได้เก็บมาให้หมดทั้งหมดนะท่านผู้ชมไม่ได้ให้ดูทั้งหมด ก็ขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ยังไม่ลงเบ็ดเลยท่านผู้ชม เรือนะครับแค่ท่าฝั่งแค่นั้นเองเรือดันไปโดนไอตัว หนามนะครับหนามไผ่นะครับที่อยู่ข้างฝั่งอ่ะ ทิ่มเข้าไปข้างเรือ เรือรั่วท่านผู้ชมทำไงทีนี้เรือรั่วผมก็เลยต้องเอารีบมือปิด พอมือปิดเสร็จปุ๊บทำไง รีบพายเข้าฝั่งเลยนะครับรีบพายเข้าฝั่งเลยทันที ตอนนี้เรือรั่วครับท่านผู้ชม
เครียดเลย
เครียดเลยนะตอนนี้
ไม่ได้ตกปลาเลย
ยังไม่ได้ตกปรากฏเลยนะฮะเรือรั่วก่อน คงจะเป็นหน้าดินนะสงสัยตอนนี้
ฝนก็จะตกทีเนี้ย
ไม่ได้หัวหักอีกวะมันสองสันนี่นะ
เครียดกันเลยจังหวะนั้นโอ้โหหน้าเสียกันหมดทุกคน นะครับไม่รู้จะทำอะไรนะไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับก็รีบเข้าฝั่งทันทีเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างลึกนะครับก็เราก็เลยรีบพายเข้าฝั่ง พอพายเข้าฝั่งเสร็จปุ๊บ ทำไงทีนี้ท่านผู้ชม ก็ หาวิธีอ่ะ จะปะได้ไหมลองโทรไปหากวางตุ้งนะบอกกวางตุ้งมีสติมไหมมีอะไรปะเรือไหมกวางตุ้งบอกไม่ได้เตรียมไว้เลย นะครับไม่ได้มีเตรียมอะไรเลย ด้วยความที่ว่าเราอยากจะล่องเรือตกปรากฏกันและก็เราอยากจะไปสำรวจหมายตกหน้าดินด้วยนะครับ ตอนนั้นก็โอ้ป่าลาบเองก็น่าเสียนะครับก็ยังไม่เลิกล้มความตั้งใจยังอยากจะไปต่อก็เลยมาคุยกันถ้างั้นก็มีวิธีเดียว
จับแมวพัน
เราต้องออกไปซื้อสติม
จับมันตัวไหน
นะไปซื้อสติมซื้อร้านไหนล่ะ ก็คิดกันสุดท้ายก็อ่ะโอเคให้ผู้พันเบิร์ตนะครับส่งตัวแทนผู้พันเบิร์ตออกไป ก็เตรียมรถเตรียมอะไรให้เสร็จสรรพผู้พันเบิร์ตก็ขับรถออกไปเจออุปสรรคต่อมาอีกท่านผู้ชม เด็ดมากอุปสรรคนี้ ผู้พันเบิร์ตดันเอารถไปติดนะฮะไปติดโคลนขึ้นไม่ได้ท่านผู้ชมนี่ รถติดครับตอนนี้วันเบิร์ดครับ หน้าหงายเลยครับตอนนี้หัวทิ่มเลยฮะ หน้าค้ำนะครับ
อย่าหาทำครับ
หาทำนะครับ อุปสรรคเยอะมากครับวันนี้ <coughs> เนี่ยทางเข้าหมาย ตอนแรกตอนไปได้ครับเพราะว่า หน้ามัน ฝั่งหน้ามันสูงแต่ขากลับไม่ได้ว่า ฝั่งเนี้ยมันต่ำตกลงไปปุ๊บมันค้ำทันทีเลยนะ ตอนนี้ก็ต้องขุดอย่างเดียว ล้อหลังมันลอยครับตอนนี้ สภาพนี่โอ้ตอนนี้ครับท่านผู้ชม ข้างซ้าย มาดูข้างซ้ายกัน นี่ฮะ เต็มเลยตอนนี้พวก
ไหลเลยทางมึงอ่ะ
ระยะทางนะครับจากหมายที่ลงเรือนะครับกับรถที่ติดอะจังหวะนั้นเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณ กิโลเกือบ2 กิโลนะฮะต้องเดินลัดป่ามันไปนะครับเดินลัดป่ามันไปหาผู้พันเบิร์ด ก็ไปช่วยกันเอารถขึ้นมาดูสั่งสภาพเนี่ยท่านผู้ชมดูเลยผู้พันเบิร์ดคือเอาหน้าลงเต็มๆอ่ะแล้วมันขึ้นไม่ได้ฮะจังหวะเนี้ย เราก็เลยต้องช่วยกันนะช่วยกัน ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นประมาณเกือบ ครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเราถึงเอาขึ้นได้นะครับ พอเรา เอาขึ้นได้เสร็จปุ๊บ ก็ให้ผู้พันเบิร์ดไปต่อทีนี้ไปต่อไปซื้อสติมก็ยังไม่เลิกล้มความตั้งใจท่านผู้ชมถึงแม้รถจะติดก็จริงรถติดแล้วติดลมแล้วรู้แล้วอุปสรรคมีเยอะแล้ววันนี้นะครับก็ปล่อยผู้พันเบิร์ดไปซื้อสติมต่อนะครับในระหว่างนั้นนะครับผมก็ทิ้งเบ็ดไว้ที่นู่นเลยทิ้งเบ็ดไว้ที่หมายเราทิ้งเบ็ดไว้ที่หมายตอนแรกผมลืมเล่าไปตอนแรกที่ผมลงเบ็ดนะท่านผู้ชมลงเบ็ดไปปุ๊บหน่อยหน้าดินนะระหว่างรอผู้พันเบิร์ดไปซื้อสติมผมก็ลงเบ็ดหน้าดิน ลงเบ็ดหน้าดินตีเบ็ดหน้าดินรอนะครับจังหวะนั้นก็ตีเบ็ดไปได้พักหนึ่งก็ปลาเริ่มกินแล้วผู้พันเบิร์ดโทรมาหาทีนี้นะครับผู้พันเบิร์ดก็โทรมาหาพอเสร็จจังหวะนั้นปุ๊บ ก็รีบมาช่วยผู้พันเบิร์ดนะครับ พอเอารถเสร็จขึ้นเสร็จปุ๊บผมก็ให้ผู้พันเบิร์ดเนี่ยไปซื้อสติมผมกับโอปาล่าก็เดินกลับมาเส้นทางเดิม โหแบบโคตรเหนื่อยท่านผู้ชมท้อมากจังหวะนั้นคือคิดว่าแบบจะไม่ไปต่อแล้วคือถ้าปะไม่ได้คือจะไม่ไปละนะฮะ พอมาถึงปุ๊บนะฮะ เราก็รอตกหน้าดินรอผู้พันเบิร์ดพักหนึ่งผู้พันเบิร์ดก็มาเสร็จปุ๊บรู้ไหมครับได้อะไรมาได้สติมมา2 อัน สติมปะรถยนต์นะครับได้มา2 อันพร้อมกับกาวนะครับได้สติมมา2 อันพร้อมกับกาวปุ๊บพอได้สติมกับกาวเสร็จปุ๊บ ทีนี้อุปสรรคต่อมาท่านผู้ชมกาวที่ผู้พันเบิร์ดได้มามีนิดเดียวในกระป๋องเขาแบ่งมาให้เขาไม่ได้ขายฮะเขาแบ่งมาให้นิดเดียว
เอามาซอยกันจับ
กาวเหลืออยู่นิดเดียว
จับนี่ไว้ให้
โอ้กาล่าก็เลยลองมาปะดูนะลองทาดู
กาวมาท้า
ทาแล้วปุ๊บพอแกะสติมมาแปะนะครับ พอแปะลองดูปรากฏว่าสติมไม่ติดท่านผู้ชม สติมไม่ติดกับเรือทีนี้มันเหมือนเป็นเนื้อคนละอย่างกันแต่เขาก็บอกว่าให้เอากระดาษทรายขัดก่อนแต่ว่าเราไม่มีเนาะเราก็แปะทิ้งไว้
แหออกมา
ไม่อยู่เอ๊ยยังไงวะก็ทำไม่ได้สุกจะเอาไงดีเราจะเปลี่ยนใจไหมนะฮะ ก็ตอนนั้นก็วางแผนกันว่าถ้าปะไม่ได้ก็จะเปลี่ยนแผนก็จะไปตกหน้าดินลองดูครับ
กาวเบิดกาวเบิด เดินมัน
สุดท้ายโอปาลาบก็เลยเอาผมกับโอปาลาบก็เลยเอาไอ้
เบิดเอา
กิ่งไม้อะ
ไปเขาเบิ้ง
มาเขี่ยกาวที่อยู่ก้นกระป๋องนะขึ้นมานะให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ปะลงไปที่แผลนั้น
เบิดบ่ไหลเนี่ย
แล้วโอปาลาบก็เลยเอา
เอาอัน
อุปกรณ์
ไม่อย่างเงี้ย
มาเคาะและกดไว้กดสติมไว้นะครับ
นั้นไม่ถึง
กดสติมไว้แล้วเราก็รอพักหนึ่งนะครับรอพักหนึ่งค่อยมาลองสูบลมดู
เอารีด
ก็คุยกันไว้ถ้าสมมุติว่าสูบลมแล้วเรือไม่อยู่รั่วจุดแผลเดิมเราก็จะไม่ไปต่อแสดงว่าเราไม่ได้ไปต่อ นะจังหวะนั้นเราก็รอนะครับจังหวะนั้นก็รอ พอผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ โอปาลาก็เลยลองเอาสูบนะสูบลมลองมาสูบปั๊มลมเข้าไปพันเบิร์ดผมด้วยก็ช่วยกันต่างคนต่างช่วยกันปั๊มเข้าไปปุ๊บ ปรากฏว่าเรือ นะครับตรงแผลที่เราปะมันได้ผลนะผู้ชมได้ผลมันไม่รั่วแล้วผมก็ไปลองเช็คดูมันไม่รั่วก็เลยให้โอปาลาบเนี่ยกับผู้พันเบิร์ดลองเอาเรือไป พายดูก่อนดิว่ามันไปได้จริงหรือเปล่านะก็ไป test ระหว่างนั้นผมก็ ยืนดูเบ็ดหน้าดินรอผู้พันเบิร์ดกับโอปาลาก็ไป test กลับมาโอปาลาบอกฟันธงไปได้แน่นอนนะ โอเคถ้าฟันธงไปได้แน่นอนเราก็จะไปกันนะสุดท้ายก็มาเตรียมอุปกรณ์นะผมก็เก็บอุปกรณ์หน้าดินเบ็ดหน้าดินขึ้นไปเก็บไว้ในรถ พร้อมกับร่มก็เอาไปในส่วนที่จำเป็นนะแล้วก็เตรียมเบ็ดไปสีครับ จังหวะนี้นะครับ เราตัดสินใจแล้วยังไงเราก็จะลงอย่างเดียวแล้วค่อยล่องขึ้นเราก็ตัดสินใจลงไป พายเรือลงไป หมายแรกท่านผู้ชมหมายแรกก็เป็นหมายที่สวยมากแต่น่าเสียดายก็คือเรือเราอะอุปสรรคมันคือว่าเรือเราอะมันเป็นเรือพลาสติก เรามีประสบการณ์ที่เรือลงไปครั้งแรกแล้วรั่วไงเราก็เลยไม่กล้า
เต็มครับ
เลียบฝั่งไม่กล้าท่าฝั่งนะไม่กล้าไปขอบฝั่งเลยกลัวไปโดนไม้โดนอะไรเงี้ยคือทั้งพายไปทั้งระแวงไว้ท่านผู้ชม
มันในอัวแรงแข็งเลย
ดูไป คือคลองน้ำอ่ะมันไม่รู้กิ่งไม้ไม่รู้ตอไม้อะไรที่จะพัดน้ำมานะพาน้ำจะพัดซัดมานะเราก็กลัว ก็พายไปปุ๊บ ไปแวะหมายแรก
สายสุดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มมีอาการครับ มีอาการน่าจะเป็นปลาเล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ วันนี้น้ำมาค่อนข้างแรงฮะ ปกติถ้าเป็นสัปดาห์ที่แล้วเรามาล่องเนี่ยผมว่าน่าจะเข้าท่ากว่านี้แจ๋วกว่านี้ แต่สัปดาห์นี้น้ำมาแรงแล้วก็ขึ้นสูงอยู่เหมือนกันครับ พันเบิร์ดอยู่งี้นะตอนนี้
ต้นไม้
<laughs> พันเบิร์ดเกาะกิ่งต้นไม้อยู่โอ้ปลาลาเป็น พันท้ายให้ครับตอนนี้
ประคอง
ประคองท้ายเรือให้
ไม่มีสมอ
เหยื่อก็วันนี้เป็นใช้เป็น หมาหมู เหยื่อหมักโอ้ปลาลาแล้วเหม็นจัดนะท่านผู้ชม เหม็นโคตรโคตร มารอชมกันครับไปเป็นไง
หมายแรกเราก็ใช้เหยื่อม้ามนี่แหละม้ามผสมหมักโอ้หมักปลาล่าหมักไว้ผู้พันเบิร์ดเปิดขึ้นมาปุ๊บจะอ้วกแตกท่านผู้ชมนี้โอ้ยผู้พันเบิร์ดบอกจะอ้วกให้ได้มึงอย่าอ้วกตรงนี้นะจังหวะนั้นพอเกาะเหยื่อเสร็จปุ๊บเราก็ลองหย่อนดูรอสักพักหนึ่งนะประมาณสัก 20-30 นาทีท่านผู้ชมผมก็เอาเลือดนะ ปล่อยไปด้วยเลือดอะผสมน้ำมันก็เทอ่อยไปด้วย แต่นี่ด้วยที่ว่าผมก็ดูจากศึกษามาจากหลายๆคลิปหลายๆช่องเนาะด้วยที่ว่าเราไม่มีประสบการณ์ในการตกปรากฏนะครับก็ถือว่าเป็นการลองผิดลองถูกก็ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ๆนะท่านไหนที่ชมคลิปนี้ก็อยากจะขอคำแนะนำด้วยครับก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเราเจออุปสรรคอะไรบ้างแล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย เสร็จจากนั้นปุ๊บเราก็นั่งรอพักหนึ่ง
เต็ม นะครับกินไม่ต่อ
เต็มครับ กิ่งไม้โอนวางแทงเรือ
หนึ่งปุ๊บ ดูท่าไม่โอเคละเงียบ เราก็ย้ายหมายลงไปทีนี้ย้ายหมายลงไปเรื่อยนะครับก็ไปผ่าน จะมีบ้านอยู่ข้างหลังนะสองหลัง มีช่องเล็กๆให้เราพายเรือผ่านนะด้านขวาเป็นกอไผ่นะครับด้านซ้ายเป็นป่าหญ้า คือเราต้องผ่านช่องนั้นให้ได้นะถ้าเราไปขวานิดนึงเราก็ไปเจอกิ่งไม้เจออะไรเงี้ยเรือก็อาจจะเสี่ยงที่จะรั่วนะ เราก็พยายาม พายเรือเข้าไปในช่องนั้นให้ได้ด้วยที่ว่าผมก็โหไม่ได้พายเรือมานานแล้วโอ้ป่าลาก็คือว่า
ซื้อรถ
นานจริงๆนะฮะ
ซื้อให้ไหน
ก็พายเรือให้เจ้าเมืองนะฮะนั่งข้างหลังนะผู้พันเบิร์ดแบบเจ้าเมืองไงนั่งแบบอย่างเท่เลยฮะ ภาพเหตุการณ์อาจจะไม่มีทุกช็อตนะท่านผู้ชมต้องขอไปผู้พันเบิร์ดก็นั่งเท่เลยนะผมก็พายผู้พันกับโอป่าลาบ ก็ลงไปยังหมายที่สอง ไปถึงหมายที่สองช็อตนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายนะท่านผู้ชมก็ไปนั่งตกอยู่พักหนึ่งประมาณสัก 20-30 นาทีเหมือนกัน ทีนี้พอรู้สึกว่ามันเงียบนะเราก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะเอาไงดี ไหนๆเราก็ไม่ได้ปลาละเราลงไปให้สุดก่อนไหมไปลงไปจุดที่เราคิดว่าเราลงไปได้เต็มที่แล้วเราค่อยล่องขึ้นนะก็เลยตัดสินใจกัน จนมาถึงหมายนี้นะครับผู้ชม <coughs> มาถึงหมายนี้ หมายที่สุดแล้วของเราที่ว่าเราล่องลงมาสุดแล้วเดี๋ยวถ้าเราลงไปมากกว่านี้นะครับอุปสรรคข้างหน้าคือมันมีทั้งกิ่งไม้ทั้งตอไม้อะไรต่างๆเราก็ไม่กล้าเสี่ยงว่าเราไม่เคยลงมาถึงจุดนี้เลยกลัวมันจะเรือจะไปทิ่ม กับกิ่งไม้จะทิ่มเรือเราแล้วมันจะรั่วมันจะขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าสองฝั่งอ่ะ สองข้างฝั่งอ่ะไม่มีตลิ่งเลยไม่มีที่จุดที่เราจะสามารถขึ้นไปได้เลยนะครับมันชันไปหมดเลยนะครับแล้วอีกอย่างนึงก็คือเป็นป่ารกเลยสองฝั่งป่ารกเต็มไปหมดเลย เราก็เลยตัดสินใจหยุดกันที่หมายนี้นะเราก็นั่งตกกันพักหนึ่ง
เหยื่อปรากฏนะฮะก็เป็นม้าม หมูครับเหม็นสุดนะผู้พันบอกเหม็นจะอ้วกครับท่านผู้ชมตอนนี้ <laughs> ก็ย้ายมา3หมายนะครับเป็นไงบ้างครับโอปารับ3หมายแล้ว
เหนื่อยเลยครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
ค่อนข้างลำบากนิดนึงแล้วก็ไม่ใช่นิดนึงแหละลำบากมากนะครับเพราะว่าน้ำไหลแรงด้วย ก็ยังดีที่เรา พายลง พายตามน้ำนะครับแต่ขากลับเนี่ย
ตอนกลับอะครับ
ท่านผู้ชมก็คือมันต้องทวนน้ำเนี่ยนะฮะ
ตอนกลับพายทวนน้ำ
ขากลับต้องทวนน้ำมาไกลด้วยนะฮะลงมาไกลอยู่ทีเดียว
แล้วมาไกลด้วย
ก็เป็นการมาสำรวจหมายที่เราจะมาเผื่อเรามาอยากลงหน้าดินด้วยแหละนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูเราไม่ชายฝั่งไม่มีเลยไม่มีตลิ่งเลยตอนนี้นะครับ มีแบบเป็นคือลงไม่ได้มีแต่ชันๆอย่างเดียว
นี่แถวตลิ่งชันกรุงเทพ
ตลิ่งชันกรุงเทพ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆล่องขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราก็จะล่องขึ้น มาดูกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่าก็ มีอะไรอีกหลายอย่างที่เราต้องแบบ นำกลับไปปรับปรุงนะครับกับการตก แบบแนวเรือเนาะแนวเรือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรือเราก็แบบ เราเป็นเรือยางนะครับไม่ใช่เรือ พลาสติกมันก็เสี่ยงที่จะเข้าใกล้ป่าไม้ไม่ได้เท่าไหร่นะส่วนมากก็ข้างๆมันจะมีแต่ป่า มีแต่กอไผ่มีแต่กิ่งไม้ทั้งนั้นนะครับดังนั้นเราก็เน้นกลางๆไว้แล้วก็พยายามดูหมายที่มัน เรือเราเข้าได้นะครับ ตอนนี้ก็ลงมาไกลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาลองดูตรงนี้ครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นยังไงกับหมายใกล้ๆนี้ ตอนนี้ผู้พันเบิร์ดก็ลงเหยื่อไปแล้วนะครับ ตกกันพักหนึ่ง พอได้สักพักหนึ่งประมาณสัก30 นาทีแล้วก็คิดว่า มันคงจะไม่ใช่วันของเรามันคงจะไม่ใช่เหยื่อที่เราตกได้นะเราก็เลยตัดสินใจนะครับตัดสินใจถอยทัพกลับนะครับถอยทัพกลับทีนี้รอบนี้ท่านผู้ชมเด็ดเลยทีนี้ คือมันต้องพายเรือทวนน้ำขึ้นอ่ะโอ้โหจังหวะนี้โอ้โห พละกำลังทุกอย่างเนี่ยคือต้องใช้เต็มที่ ผู้พันเบิร์ดจังหวะนั้นก็นั่งทำเป็นเจ้าเมืองเหมือนเดิมฮะนั่งทำเป็นเจ้าเมืองเหมือนเดิมไม่ได้ช่วยอะไรเลยนั่งอย่างเงี้ยนั่งเก๊กเลยนะฮะ เราก็ผมกับโอปาลาก็รีบ พายขึ้นพอขึ้นมาได้พักนึงนะครับเราก็เลยว่าเอาอีกสักจุดไหมลองเช็คดูอีกสักหมายนึงจนมาถึงหมายนี้แหละหมายนี้ เราก็ได้ลองหย่อนดูโอ้โหท่านผู้ชม รู้สึกว่าหมายเนี่ยจะลึกมากผมว่าไม่ต่ำกว่า7 เมตร5 ถึง 7เนี่ยมีนะครับมีไม่ต่ำกว่านั้นแน่นอนนะก็หย่อนลงไปเป็นน้ำวนลักษณะน้ำวนแล้วข้างหน้าก็เป็นกอไผ่นะเป็นกอไผ่ไม้น่าจะมีปลากดมากเนี่ยผมว่าปลากดน่าจะเยอะ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างที่ผมบอกคือเราไม่สามารถที่จะเข้าไปเทียบได้ข้างฝั่งได้ เราไม่สามารถเข้าไปเทียบข้างฝั่งได้เราก็นั่งตกอยู่พักหนึ่ง นะ เราก็เออเอาไงดีเวลามันก็ล่วงเลยมาเยอะละประมาณเกือบ บ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงนะครับ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทางนั้นก็น่าจะรู้แหละอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าประสบการณ์เราควรจะแก้ไขและปรับปรุงอะไรบ้าง
ไปขาทาง
เราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไปถ้างั้นเราถอยทัพกลับดีกว่า
จงไปแม่นบ่
นะเราก็เลยตัดสินใจ
เอารถไปจอดให้กันอยู่มือ
ย้อนกลับท่านผู้ชมทีนี้ กว่าจะมาถึงจุดที่เราลงนะท่านผู้ชมใช้เวลาเกือบ
ตาม
ครึ่งชั่วโมงนะครับแต่เราก็ทำเวลาได้ดีนะฮะพายแบบไม่พักเลยผมโอ้ปาลาก็ช่วยครับจำอย่างเดียวนะครับ แล้วมาถึงจุดที่จะถึงที่พักนะท่านผู้ชมอีกระยะห่างไม่ถึง200 เมตร แต่มาเจอตอข้างหน้าครับแต่มาเจอตอนจังหวะที่ว่าผมพายไปแล้วจะถึงตอแล้วเพิ่งเจอนะฮะท่านผู้ชมมันโผล่ขึ้นมาหน่อย โอ้จังหวะนั้นแบบหัวใจแบบ
ซื้อ
ท่านผู้ชมไม่รู้จะพูดไงหัวใจแบบ ตกลงไปอยู่หัวไม้เท้าอ่ะคือแบบตื่นเต้นมากถ้าไอ้ไม้ที่มันโผล่ขึ้นมาแล้วทิ่มเข้าไปเรือนะครับแล้วรั่วนะเราจมน้ำลงไปตรงนั้นนะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างจมแต่เราก็ตกลงกันไว้แล้วนะครับว่าถ้าสมมติว่ามันจังหวะน้ำเรือมันรั่วหรืออะไรเรือแตกอะไรต่างๆก็ตัวใครตัวเราเลยก็คือผู้พันเบิร์ดก็ได้กระปุกโอ้ป่าลาบก็มีชูชีพอยู่แล้วผมก็จะว่ายเข้าน้ำเข้าฝั่งเลยคือทุกอย่างเราจะสละเลยเราจะไม่เอาอะไรสักอย่างนะที่ตกลงกันไว้นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราเอามาไม่ต้องห่วงนะก็คือปล่อยไปเลยจังหวะนั้น ก็มาถึงปุ๊บผมบอกโอ้ เจอตอเว้ย บอกผมก็รีบลุกตัวขึ้นขยับตัวขึ้น โชคดีมากท่านผู้ชมที่ว่าตอนั้นอ่ะ มันไปเจอจังหวะที่ว่าน้ำเราพายเรือทวนน้ำเราหยุดเรือปุ๊บน้ำมันก็เลยช่วยพัดให้ตัวเรือเราอ่ะมันย้อนกลับนะครับเราก็เบรกเรือแทบไม่ทันแต่ว่าได้ยินเสียงวุบ นะ เราก็เอ๊ะลองเช็คดูดิมันไงมันรั่วเปล่าถ้ารั่วให้รีบไปอะไรเงี้ยเลยรีบขึ้นข้างฝั่งอะไร พอจังหวะนั้นปุ๊บเราก็เช็ค เฮ้ยปกติไว้ไม่เป็นไรเราก็รีบจ้ำเลยทีนี้อีก200เมตรท่านผู้ชมกว่าจะถึงที่ รีบจ้ำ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 จนสุดท้ายนะขึ้นฝั่งได้
ไอ้กอไผ่นี่
เป็นความโชคดีมากแล้วก็
เออ ขางกอไผ่นี่นะ
มาเช็คเรือดูปรากฏว่าไม่รั่วท่านผู้ชมโอ้โหถือว่าแบบ โชคดีมากใต้ท้องเรือถือว่าแข็งแรงมาก
เนี่ยจะมีวังเสียคือยังเขาจังวังเสียเขาต้องค่อยมาย้อน
ถือว่าแข็งแรงกว่าด้านข้างนะถือว่าแข็งแรงกว่าด้านข้าง จังหวะนั้นเราก็เอาเรือเข้ามาเช็คเสร็จปุ๊บ
มันต้องไปน้ำขางวัง
เราก็ถือว่าแบบโล่งอกแล้วแบบโอ้โหรอดแล้วขึ้นฝั่งแล้วเก็บอุปกรณ์ทีนี้อ่ะเตรียมตัวกลับกัน
ก็ไม่ได้ครับท่านผู้ชม
นี่ก็ เก็บของแล้วนะท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ปลาเลยนะฮะ ดูจากสภาพรถเลยฮะเละหมดเลยตอนนี้ <laughs> ทั้งสภาพรถทั้งสภาพคน ครับ ตอนนี้เราก็ ต้องเก็บเรือนะครับเก็บเรือก็คงจะต้องเอาไปทำความสะอาดก่อนแต่ว่าพับกับสภาพเดิมใส่กล่องคงไม่ได้นะท่านผู้ชม มันก็ปล่อยได้
ไม่ติด
ดีนะลมมันมีอยู่3ช่วงนะครับเรือตัวนี้นะครับ มีช่วงกลางตรงที่เรานั่ง แล้วก็มีขอบบริเวณนี้อีกหนึ่งช่วงแล้วก็ ช่วงริมสุดเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น safety อย่างดีอย่างหนึ่งนะครับถ้ามีรั่วจุดใดจุดหนึ่งก็ยังมีอีก2ที่นะครับแต่ถ้ารั่ว3ที่เนี่ยถือว่าจมเรือตัวนี้นะครับ นี่ผู้พันเบิร์ดก็เก็บของเคลียร์ของขึ้นบนรถนะครับ
โหสรุปว่าวันนี้ครับอุปสรรคคือค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็เป็นอุปสรรคที่แบบว่า ผมแบบเข้าใจคนตกปลาที่แบบว่า ประสบการณ์ครั้งแรกเลยว่าโอ้โหมันต้องเตรียมการอะไรเยอะมากแยะมากมายที่เราต้องมีนะครับไหนจะ1ชูชีพนะครับถ้าไปในลักษณะเรือยางนะครับ2ก็คืออุปกรณ์ safety ทุกอย่างที่เราต้องมีคือไม่ว่าจะเป็นกระปุกน้ำหรือว่ากระป๋องหรืออะไรต่างๆที่เราเอาไว้คอยประคองตัวเรานะและที่สำคัญนะครับ ยิ่ง
คลองน้ำอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รู้จุดที่เราไม่เคยลงเลยเราจะไม่รู้ว่าตอมันอยู่จุดไหนบางทีมันผุดขึ้นมาจากกลางน้ำนะฮะผุดขึ้นมาจากกลางน้ำอันนี้เรามองไม่เห็น อันนี้คือสิ่งสำคัญสำหรับเรือยางไม่เหมาะอย่างยิ่งนะฮะครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ยิ่งใหญ่สำหรับเรา ก็ถือว่าเอามาแชร์ให้พี่ๆนะท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนได้รับฟังกันแล้วกันครับหลายคนก็ถามก็มาเห็นผมลงสตอรี่เห็นผมเอาไปลงใน ชุมชนเห็นที่ตอนที่ผมพายเรือกันนะครับวันนั้นสู่วันนั้นก็ไม่ได้ปลาสักตัวนะไม่ได้ปลาสักตัวแต่ว่าก็คือว่าเป็นประสบการณ์ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรานะได้สอนให้พวกเราได้รู้ว่าอ๋อการ ที่จะทำกิจกรรมอะไรถ้าอุปกรณ์มันไม่พร้อมและเครื่องมือมันไม่พร้อมมันจะเจออุปสรรคอะไรบ้างก็ถือว่าวันนั้นเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่แนะนำนะถ้าสำหรับท่านไหนพี่นะท่านไหนที่อยากสนใจอยากจะมาลองตกปลากดหรือว่าลองมาตกกุ้งนะครับเป้าหมายเราตอนแรกที่คุยกันไว้ก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับพอดีมีลุงที่แกอยู่ประจำแถวแถวคลองนั่นแหละบ้านแกอยู่แถวนั้นแกว่า อย่าเอาพวกม้ามเอาพวกตับพวกไออะไรหัวใจไก่อะไรอย่ามาตกเลยเขาบอกยังไงก็ไม่ค่อยกินเพราะมันกินเหยื่อยากนะครับเพราะว่า <coughs> ตอนนี้ปลากินอย่างเดียวคือเหยื่อหมักนะถ้าเหยื่อหมักมีโอกาสได้ ยิ่งแบบไปเจอหมายต่างๆแล้วโอ้โหท่านผู้ชมอดเสียดายไม่ได้คือแบบอยากแก้มือแต่เรือเราด้วยอุปสรรคที่ว่าผมบอกก็คือเรือมันไม่สามารถที่จะ เลียบฝั่งได้เข้าข้างฝั่งได้นะครับแล้วอุปสรรคก็คือตออะไรเยอะแยะมากมายเราไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหนบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นเรือพลาสติกได้จะดียิ่งเป็นเรือพวกเหล็กเรืออลูมิเนียมอะไรเงี้ยผมว่าโอ้โหสบายเลยไปเทียบแล้วก็ล่องตกเนี่ยผมว่าโอ้โหสุดยอดมากสำหรับหมายเนี่ย เดี๋ยวไงก็จะลองหา โอกาสหาเรือหาอะไรที่มันเหมาะสมกว่านี้เดี๋ยวตอนนี้ก็วางแผนไว้อยู่คุยกันอยู่เดี๋ยวมีโอกาส ต้องมีไปแก้มือแน่นอนท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงรอติดตามชมแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมารอดูกันว่าพวกผมจะไปลุยกันที่ไหนและจะไปตกปลากันที่หมายไหนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือมีคอมเมนต์อะไรดีๆแนะนำพวกเราก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับโอเคครับขอบคุณและสวัสดีครับ